นิพพานคือการไม่เกิดใช่ไหมครับพระเจ้าค่ะพระพุทธเจ้าตอบไม่ใช่นิพพานคือการเกิดใช่ไหมไม่ใช่ นิพพานคือการเกิดหรือการไม่เกิดใช่ไหมก็ไม่ใช่ แล้วคนนั้นโยมคนนั้นก็บอกว่าอย่างนั้นก็ไม่ ศรัทธาไม่แจ่มแจ้งพระพุทธเจ้าก็เลยว่า สมควรแล้วเตยพราหมณ์ ที่เธอไม่ศรัทธา เพราะนิพพานนั้นไม่มีในโลกสิ่งที่โลกมีนิพพานไม่มี สิ่งที่นิพพานมีในโลกไม่มีนะ ก็หมายถึงมันเป็นเรื่องที่อธิบายไม่ได้ทีนี้ ก็มีกองไฟกองหนึ่งกำลังลุกโชนอยู่พระเจ้าก็ชี้ไปที่กองไฟนั้น เธอเห็นกองไฟนั้นไหมเห็นไฟนั้นไหม เห็นพระเจ้าค่ะแล้วความร้อนของไฟเธอ ได้รับไหมความร้อนจากไฟได้รับ แต่เมื่อไฟดับลงระหว่างไฟเนี่ยกับความร้อนหายไปไหนล่ะ ไปข้างบน ใช่ไหมหรือไปข้างล่างหรือไปใต้ไปเหนือตะวันออกตะวันตกไฟนั้นไปอยู่ที่ไหนก็ไม่รู้จริงไหม นั่นแหละนิพพาน ในนัยยะความหมายของคำว่านิพพานเพราะฉะนั้น พวกเราจะไปหานิพพานด้วยความคิดด้วยเหตุด้วยผล ด้วยสมมตินั่นคงเป็นไปไม่ได้ คำว่านิพพานมีในโลกไม่มีก็หมายถึงในสมมตินี้ไม่มีนิพพาน เพราะนิพพานไม่ใช่สมมตินั่นเอง เพราะฉะนั้นพวกเราอยากรู้อยากรู้เรื่องของตัวเองก็ต้องฝึกปฏิบัติให้เข้าถึงนิพพาน นั่นแหละเราค่อยจะรู้ อุปมาเหมือนเราเดินทางไปกรุงเทพอย่างเงี้ย เราไม่เคยไปเลยตั้งแต่เกิดมาเดินทางเรื่อยๆถ้าเดินไม่หยุดมันก็ถึงกรุงเทพเอง เมื่อถึงกรุงเทพเราเราก็จะรู้ว่าโอ้กรุงเทพเป็นอย่างนี้นี่เองอุปมาอย่างนั้น